โอเคก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอามร์เมอร์นะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมานะครับแนะนำว่าในส่วนของผลไม้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ผลไม้ SD นะครับผลไม้ต่างๆเนาะ แต่ว่าจะเน้นนะครับไปในทางของผลไม้ combo กับ SD เนาะว่าที่เราเก็บมาครับแล้วก็เป็นการเติมนะครับแพ็ครายวันเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับบางคนสงสัยเนาะ แล้วก็นะครับมีกลุ่มหนึ่งเนาะจำนวนมากนะครับ ที่เอาผลไม้มาขายนะครับแล้วบอกว่า มันขายได้ราคาแบบค่อนข้างดีนะครับ แล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีทีมงานเรียกไปน่าจะเป็น PK ข้ามเซิร์ฟนะดูทรงและน่าจะกำลังมีประเด็นกันอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยที่หลังนะครับเดี๋ยวขอมา present ก่อน แล้วก็พวกผลไม้พวกเนี้ยมันสามารถนะครับอัพ combo ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าเกราะ SD เรานะครับคนไหนที่ผ่านนะครับภาคคลาสสิกมาจะเข้าใจดีเลยนะครับแต่ว่าภาคคลาสสิกเนี่ย รู้สึกว่าไม่ต้องไปผสานผลไม้นะมันจะสามารถเก็บนะครับแล้วกดใช้ได้อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแต่ละเซิร์ฟก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าความคล้ายคลึงเนี่ยแน่นอนแหละครับมันก็คล้ายคลึงกันเนาะเพราะว่า ภาคที่เราเล่นอยู่นะครับกับภาคคลาสสิกเองเนี่ยก็ เหมือนกันเกือบทุกอย่างเลยนะครับประมาณ 85% ได้นะอารมณ์การเหมือนนะครับ อาจจะต่างก็มีต่างในส่วนของโมเดลนะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวละครอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนคลาสสิกอะไรประมาณนั้นเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปนะครับเข้านะครับเรื่องของเรากันดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผลไม้พวกเนี้ยมันหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับมันก็จะบอกเรานะครับเวลาเราจิ้มดู item ทุกชิ้นมันจะบอกเรานะครับว่าเอ้ยมันสามารถ drop ได้จากไหนบ้างหรือว่าหาได้จากไหนเนาะ ตัวนี้มันบอกว่าเนี่ยอาณาจักรนะครับบอสข้ามเซิร์ฟเนาะที่เราจะหาได้ครับหรือว่าเป็นแพ็คนะครับ แพ็ครายวันนะครับพวกเทพจุติต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ หาได้เนาะถ้าเรียกคืนเนี่ยมันจะได้อะไรนะ ก็ย่อยมาก็รู้สึกว่าไม่คุ้มนะครับทุกคนนะเอาไปนะครับทำคุณประโยชน์ดีกว่านะครับขายก็ได้ราคาดีนะ เรียกคืนเนี่ยราคาแม่งไม่ค่อยคุ้มนะถ้าไปขายเนี่ยเห็นเขาขายกันแบบ 50,000 เหรียญยังได้นะครับอันนี้ก็สามารถเอาไป ใช้สอยอย่างอื่นได้เนาะคนไหนที่อยากได้อาวุธนะครับได้เกราะได้โล่ต่างๆก็สามารถที่จะ เอาไปหมุนเวียนได้นะครับคนไหนที่ยังไม่อยากบวกค่า SD หรือว่าค่า combo เรานะครับ เป็นสายฟรีจ๋าเลยอยากได้ชุดนะครับก็สามารถเอาไปขายก่อนก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่บุคคลเลยนะครับ แต่ถ้าคนไหนแบบอยากเก่งอยากตึงแบบว่า2 1 3 1เนี่ยอย่าทะลึ่งมาเจอพี่แล้วล้มอะไรประมาณเนี้ยก็คือเอาไปอัพดีกว่าครับนะมันตึงจัดเลย โอเค ค่าเกราะเราจะเยอะขึ้นค่า combo นะครับ damage นะครับจะแรงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ คุ้มค่าเลยแล้วก็ในส่วนเนี้ยมัน drop ได้จากไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูบอสที่มัน drop กันบ้างนะครับว่า มันมาจากไหนได้บ้าง อันนี้บอสป่าปกติไม่มีเนาะพวกเนี้ยจะเป็น item ต่างๆที่เขาแจ้งมาว่ามัน drop จากตรงไหนได้บ้างเนาะ ในส่วนของบอสเลิศก็ไม่มีเนาะ แล้วพอเรามาดูบอสแดนก็ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเปิดผ่านมาแล้วเห็นนะครับ ก็คือบอสข้ามเซิร์ฟนั่นเองเนาะ บอสข้ามเซิร์ฟพวกเนี้ยก็มีนะครับตรงไหนบ้างเดี๋ยวพี่พาไปดูทีละบอสเลยดีกว่าเนาะถ้าเราจิ้มตรงเนี้ยมันจะไปไหนมันก็จะไปข้ามแดนข้ามเซิร์ฟก็คือเป็นเมืองหลักของเซิร์ฟก็คือจุดนี้ แล้วพอมาจุดเนี้ยไอ้บอสที่มันหมายถึงว่าเลเวล300นะครับเลเวล350เนี่ยมันคือตรงไหน มันคือบอสนะครับตัวแดงๆพวกเนี้ยนี่คือบอสนะครับ อันนี้คือบอสเมืองข้ามเซิร์ฟทั้งหมดนะครับตัวแดงๆนะ ให้เราไปตีนะครับตัวไหนก็ได้นะครับมันก็จะ drop ให้เรานะครับอยู่ที่ว่า drop น้อยนะครับ drop มากนะครับหรือว่า drop ไม่ drop เลยก็ได้ก็มีนะไม่ใช่ว่ามันจะมีทุกรอบนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยพี่ไปตีก็อย่างน้อย1เม็ดนะครับแต่ว่าสุ่มเอาเนาะว่าจะได้ผลไม้ไหนเนาะแต่พี่จิ้มให้ดูอีกรอบนะครับ ในส่วนของสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นนะครับเมล็ดแห่ง SD นะครับหรือว่าผลไม้ SD นั่นเองนะครับกินเราก็จะมีเนื้อค่าเกราะที่เพิ่มมากขึ้นเนาะ แล้วก็ในส่วนของหัวใจ combo นะครับหรือว่าผลไม้ combo เนี่ยมันก็จะบวกนะครับ damage combo เราตอนที่เราเก็บ stack 100แล้วระเบิดตู้มนะครับมันจะแรงยิ่งขึ้นอะไรประมาณเนี้ย อยากแรงยิ่งขึ้นหรืออยากเน้น SD ก็สามารถทำได้ครับก็เอาผลไม้ ที่เราไม่อยากได้ก็ไปขายก็ได้ครับเอาหมุนเวียนเนาะแล้วก็เอาเหรียญที่ได้มานะครับเอาไปซื้อผลไม้ SD ก็ได้นะครับหรือว่าอยากทำควบคู่กันไปเลย2อย่างอันนี้จะดีมากๆเลยนะครับพี่แนะนำเลยนะแล้วพี่ก็จะทำทั้ง2อย่างจะไม่ขายด้วยนะครับแล้วก็เพชรเนี่ยก็เมื่อก่อนเคยขายนะเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ขายจะตีบวก25ให้หมดทุกชิ้นเลยนะครับ บวก25หมดทุกชิ้นมันได้อะไรนะครับมันได้ออร่าแบบนี้นะครับเหมือนกิวผมนะวอล่าเนี่ยเขา บวก25ทุกชิ้นเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพี่ S1 เดี๋ยวผมไป <laughs> กิวมีประเด็นจัดเลยนะครับ แล้วก็คุณวอล่าเนี่ยเขาบวก25นะครับทุกชิ้นนะครับแล้วก็มันรู้สึกว่า เขามีออร่านะครับรอบอ้อมตัวเขาเลยนะครับมันรู้สึกแบบเฮ้ยเท่ดีนะ มันจะมีไฟวิบวับวิบวับเห็นไหม เนี่ยจะเป็นไฟเว้ยแสงไฟวิบวับน่ะแม่งเท่ว่ะแต่ว่าเป็นวงสีฟ้าสีม่วงเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะไอ้วงพวกเนี้ยมันก็ถือว่าสวยงามดีครับ มาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อเลยนะครับว่า มันจะหาจากตรงไหนได้แล้วก็ยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็บอสพวกเนี้ยจริงๆแล้วถ้ามันแบบมีบอสเนี่ยผมจะตีให้ดูอยู่นะแต่ว่าบอสมันตายไปแล้วตัวนี้ก็ได้ น่าจะมีคนตีอยู่นะ แต่น่าจะโดนพันอื่นเปิดหน้าเอานะครับถ้าไปแบบซีซัวนะถ้าเขากำลังตีอยู่เนี่ยอาจจะโดนได้นะครับเพราะว่า เซิร์ฟข้ามที่ผมเล่นอยู่นี่ค่อนข้างมีประเด็นกันเลยนะครับระหว่างเผ่านะครับเจอเผ่าแปลกนี่คือโดนเปิดเลยนะถ้าผมไปคนเดียวแบบนี้น่าจะโดนอยู่นะ ตอนนี้ก็ใส่เป็นนะครับคาถากับโล่นะครับโล่สำเร็จนะครับโล่หลบโล่ถอนนะครับ คาถาสำเร็จนะครับเน้นคิที่ข้อนะครับแต่ว่ามีเร็วด้วยมีลายจะดีมากนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือมีพันอื่นมาแจมนิดผมเห็นไหมผมบอกแล้วทุกคนนะโดนเปิดหน้าแล้วมาดิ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 เอาตายเอาตายเอาตายมาดิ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  มาดิมาดิไหนแล้วไงทุกคนไหนแล้วไงไหนแล้วไงไหนแล้วไงล่วงไปดิเฮ้ยมันจะลุมมันจะลุมไปแล้ว <laughs> โอเคได้1คิวหลอมๆนะฮะ วิ่งหนีดีกว่านะครับมันเยอะ โอเค หลบตรงไหนได้บ้าง <laughs> โดนดักเนี่ย โอเคนะมาเปิดหน้าพี่ก็แค่ส่วนคืนนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ในส่วนของบอสนะครับค่อนข้างอึดนะผมต้องบอกว่ามันเป็นบอส300จริงๆนะครับแล้วก็ค่าเกาะที่ผมมีอยู่เนี่ย ของสำเร็จนะครับแล้วก็ คินะครับในส่วนของกระทาเนี่ยก็ยังไม่ไหวนะ มันค่อนข้างตึงเลยแหละบอส300ข้ามเซิร์ฟนะครับมันก็รู้สึกว่ามันต่างจากบอสในเซิร์ฟเรานะครับเซิร์ฟหลักอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามาเมืองข้ามเนี่ยมันจะรู้สึกว่าบอสมันเก่งขึ้นอะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็ถ้าตีแล้วสรุปแล้วเนาะมันก็ drop ปกติครับทุกคนนะตีนะครับบอสข้ามนะครับมันได้นะมัน drop นะ เนี่ยทุกตัวนะครับที่อยู่แถวเนี่ยคือมัน drop หมดเลยแล้วก็จะมีบอสข้ามอีกประเภทหนึ่งนะที่มัน350เดี๋ยวพี่ลองไปตัวนี้ให้ดู มา แล้วก็พอเราข้ามมาปุ๊บmap มันจะเป็น map ใหม่แล้วนะไอ้พวกที่มันเป็นบอสแดงๆพวกเนี้ยคือ drop หมดเลยนะทุกคนนะเนี่ยถ้าเราตีมันเนี่ยคือมัน drop หมดเลยเนาะเพราะว่าเราสังเกตได้จากจุดนี้ครับ บอสข้ามครับเนี่ยเวลาเราติ๊กดูนะถ้ามันมีแบบผลไม้พวกเนี้ยคือมัน drop หมดเลยอันนี้จะมีขนปีก3ด้วยนะครับมีหินปีก3ถ้ามัน drop นะ400 400มีหินปีก3ครับไอ้400แรกตัวนี้ยังไม่มีนะแต่ว่า400ตัวที่2มีหินและใครที่400เร็วๆเนี่ยมีโอกาสมาตี drop ได้นะครับรวยจัดเลยใครที่เลเวลนะครับนำๆเนาะ อ่ะสรุปก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่พาไปตีผล SD กันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อนข้างยาวนะคลิปพี่ค่อนข้างแบบ จะต้องพาลูกกิวนะครับไป ทำ quest SD ด้วยนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะติด ธุระมากมายเลยวันนี้ก็เพิ่งเคลียร์ธุระส่วนตัวเสร็จนะครับลงวอลงอะไรเสร็จนะครับก็ มาทำคลิปให้เพื่อนได้รับชมต่อเนาะ คนไหนที่อยากประสานนะครับ combo กับ SD เนี่ยเข้ามาในป่าเซียนเนาะแล้วก็เข้ามาประสาน item ตรงนี้ครับ มันจะมีนะครับเนี่ยผลไอผลไม้สังเคราะห์นะครับหรือว่าผลสังเคราะห์เนี่ยลองคลิกเข้าไปดูเลย พอจิ้มมาเสร็จปั๊บถ้าเรามีนะครับผลของ SD นะครับแล้วก็ผลของ combo เนี่ยมันจะมีให้เรานะครับได้เลือกเนาะปกติแล้วนะครับคนเล่นใหม่ๆมันจะมีแค่ผล STR AG นะครับอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ถ้าคนไหนมีผลไม้พวกนี้มาแล้วนะครับแล้วก็มีหินแน่ตัวนี้เนาะหรือว่า create นั่นเองนะครับในภาค PC นะพี่ขอเรียก create แล้วกัน แล้วมันสามารถที่จะประสานกันได้เนาะ แต่ว่าเป็นผล SD เนี่ยมันใช้นะครับตัวนี้นะครับบวกกับออสปกติเลยนะครับคนไหนที่มีตัวเนี้ย create จะเยอะกับออสเยอะคุณก็สามารถนะครับทำผลไม้ได้นะครับมันสามารถสุ่ม0ถึง3 status นะครับคนไหนที่อยากเพิ่ม status ตัวละครนะครับ ก็รวมแบบว่า เราเวล100คู่ต่อสู้เนี่ยเวล150นะครับแน่นอน status เขานำเราแต่ว่าถ้าเราเนี่ยอัพผลไม้ไปด้วยนะครับแน่นอนค่า status เรากับเขาเท่ากัน มันนำแค่เลเวลจบ แล้วก็ผล SD เนี่ยมันใช้อะไรบ้างเดี๋ยวพี่พามาดู ผล SD เนี่ยรู้สึกว่าใช้1 create นะครับแล้วก็ต่อนะครับ2ผลไม้ SD แล้วก็ในส่วนของ combo เนี่ยมันใช้1 create นะครับต่อ2ผลไม้ combo อันนี้ก็เป็น combo เนาะ แล้วก็ผล combo เหนือชั้นนะครับอันนี้คือดีจ๋าเลยนะคือเราจะฟิลมาเป็นผลไม้ตัวนี้นะครับ ซึ่ง combo เหนือชั้นกับ combo ปกติอันไหนเดียวกันนะครับแน่นอนนะครับคำว่าเหนือชั้นเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ผล SD นะครับเทพคุ้มครองนะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับแนะนำนะครับทำ2ตัวล่างนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ลองตีให้ดูก่อนนะครับว่าไอ้แต่ละตัวเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับจะได้จบไปเลยในคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวพี่ขอทำผลไม้ด้านล่างสุดเรียงไปเลยแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพเนาะผลไม้นะครับเทพคุ้มครองนะ ไป1ผลละแล้วก็ combo ผล combo เหนือชั้น อีก1ครับ ตอนนี้พี่หมดนะครับเดี๋ยวพี่ไปซื้อเพิ่มอีก2ชิ้น จะได้นะครับ ทำ อีก2เม็ดให้ดูแล้วกันนะครับ2ผลไม้ให้ดูโอเคไปซื้อเลย สักครู่นะครับ 20,000 ซื้อ2อัน 40,000 โอเคมา เราก็ผสานต่อเลยสังเคราะห์ผลไม้พี่เหลือ ผล combo กับผล SD มา ผล SD มาเลย โอเค หลังจากเราได้มาแล้วนะครับลองดูนะกดปั๊บนะเพิ่มคะแนน แล้วก็มาในหน้าผลไม้ของเราครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับมันสามารถเนี่ยเพิ่มพวกนี้ได้เลยนะครับเนี่ยในผลไม้ก็คือใครเล่นคลาสสิกมาเพิ่ม status หน้าเนี่ยคือมันเป็นแบบนี้จริงๆนะตัวนี้มันสามารถ reset ได้ครับคล้ายๆ status เลยนะครับอะไรประมาณนี้นะแต่ไม่รู้จะรีไปทำไมอะไรอย่างงี้ <laughs> คืออัพไปแล้วถ้ามีผลใหม่มันก็ยังว่าแหละค่อยรีแต่ว่าอัดไปให้มันได้เยอะที่สุดนะครับมันก็จะเพิ่มค่าพลังเนี่ยที่พี่มีนะครับค่าพลังต่างๆอะไรประมาณเนี้ย โอเคมาเดี๋ยวมาดูความต่างกันก่อนนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวไปบวกในส่วนของผล SD กันก่อนนะครับ SD นะครับตัวนี้มันติดนะครับในมุมล่างจอเนี่ยพี่มองโอเคเห็นละ35805นะครับทุกคนจำตามพี่นะ35805 35805นะแต่เราลองมาอัพกันดูมันจะเพิ่มไหม โอเค35805ใช้1อันนะครับผมมีแค่อันเดียว ตรงนี้มาดูกันก่อนนะครับมีโอกาสนะครับค่าฟื้นฟูนะครับ SD เนี่ย 0.2% นะครับถึง 1% นะครับที่จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นมานะครับ จำได้ปะเนี่ย status อะไรวะ เดี๋ยวรอมุมล่างจอพี่หายก่อนโอเค35805ลองไปอัพกันเลยมันจะเพิ่มเท่าไหร่วะ ปิงนะครับ เพิ่มยังวะ เดี๋ยวนะ 35805เดี๋ยวนะมันยังเท่าเดิมอยู่เลยทุกคนผมใช้ยังวะ ใช้ไปแล้วนี่ไงมันจะเพิ่มตรงนี้ปะ SD นะครับบวก 0.2% ยังไม่ถึง 1% มันก็เลยไม่คิดค่าเอาไปคำนวณใส่ด้านล่างนะครับ 0.2% พระเจ้าโคตรน้อยถ้าได้ 1% มันก็จะบวกให้อยู่เป็นค่าเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับ แล้วก็หน้าสเตย์ด้านหลังมีเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า ค่า SD อันอ๋อนี่มีค่า SD เท่าเก่านะ35805แต่ว่าเราได้มา 0.2% มันก็ยังไม่ถึง 1% ที่จะเพิ่มขึ้นมาเว้ย เดี๋ยวไปดูอีกทีนะ เราได้อะไรกันบ้างนะครับตัวนี้ ผลไม้ 0.2% อันนี้เป็น 50 มีโอกาสกระตุ้น 0.2 ทับ 100% คือสูงสุดได้ 100% นะ โอเคอันนี้คือความเร็วในการ เดี๋ยวนะ ต้องสื่อเล็กจัง ในการกัน SD เหรอพูดง่ายๆว่าได้มาแค่ 0.2 นะก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าต้องเน้นไปเรื่อยๆ โอเคเดี๋ยวผลนี้ไปต่อเลย เดี๋ยวพี่ขอใส่ทุกผลไปเลยแล้วกันมันก็เพิ่มมาทีละ 0.2 นะค่อนข้างน้อยนะทุกคนนะ ส่วน combo นี้ได้มา1นะครับก็ถือว่า ดี โอเคมา อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ค่าต่างๆก็จะอยู่ประมาณอักษรด้านบนนะครับแล้วก็มาลองดู หน้าสเตย์ได้นะถ้าว่ามันถึง 1% อ่ะมันก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าขยับเพิ่มขึ้นได้นะครับ แต่ว่า SD มัน 0.2 มันไม่ถึง 1% นะครับมันก็ประมาณนั้น ความเร็วฟื้นฟู SD 3 วินะครับอยู่ที่ 3.00 เปอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ได้มานะครับนิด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 หน่อยๆนะคือไม่ได้เยอะจริงๆจะต้องใช้ผลไม้นะเยอะมากๆนะครับ ถึงจะเห็นผลที่ชัดเจนนะครับตรงนี้มันไม่กี่เม็ดเนาะอาจจะต้องแบบใช้ผลพอประมาณเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า กว่าเราจะเทพได้เนาะเราต้องแบบว่ามีผลไม้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ งบเนี่ยเรียกว่าบานเลยนะถ้าพี่จะทำ status นะครับสมมติว่าพี่อยากได้ AGI ใช่ไหมพี่ไปสังเคราะห์อันเนี้ยมาเว้ย AGI เนี่ย คุณต้องซื้อเนี่ยมาประมาณ100 เม็ดอะคุณลองคิดดู100 เม็ดมันตกอยู่เท่าไหร่อะ ทำสัก100 เม็ดอะไรประมาณเนี่ยคือได้แต้มอัพมาประมาณ 50-60อะก็คือ เยอะเลยอะเหมือนแบบว่าเราเวล300แล้วเราแบบกระโดดไปเวล350อะไรประมาณเนี้ยคือได้สเตย์ฟรีๆมาแล้วมาสุ่ม0ถึง3เนาะ0ถึง3ถ้า มันโชคดีได้3ล้วนเนี่ยแปลว่าเราได้สเตย์มา300นะครับมันค่อนข้างดีมากๆแล้วก็ตึงจัดเลยอันนี้ก็แนวทางประมาณเนาะการหา ผลไม้ต่างๆครับว่าหาได้จากไหนก็แมปข้ามครับลองจิ้มดูตรงนี้ได้เลยครับไวตัวไหนก็ไป แล้วก็ในส่วนของการประสานเนี่ยสามารถไปหาซื้อ create มาได้นะครับตามร้านค้าเพชรเราปกติเลยนะครับหรือว่าขายจากตลาดก็ได้นะคนไหนที่มีก็ลงขายให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ผลไม้ก็ได้มาจากแพ็คเติมกันด้วยนะครับแพ็คพวกเนี้ย นะนี่ก็จะเป็นแพ็คที่พี่ได้เปิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นผลไม้ที่ให้เรามาอัพนะครับ แล้วก็ไปประสานเหมือนที่พี่พาทำเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวคืนนี้น่าจะมันนะครับพรุ่งนี้ทวยเทพกันละ น่าจะได้เปิดปีกแล้วนะครับ คืนนี้ พรุ่งนี้ก็น่าจะตึงๆกันไป ตอนนี้ก็ยอด 4 2 3 นะครับ ขาดอีกแค่ประมาณ 3 เหรียญ3-4 เหรียญก็ไม่กี่บาทนะครับ เดี๋ยว มาจัดให้ดูนะครับ ปีกนะเดี๋ยวมารีวิวให้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของหน้าถัดไปเนี่ยมันจะมีอะไรเดี๋ยวพี่ตามสัญญานะเดี๋ยวพี่มาทำให้ดูสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ทุกคนนะก็มาตีบวกให้ดูแล้วนะครับผลไม้ SD มาทำอะไรได้บางคนแบบคอมเมนต์เข้ามาถามว่าเก็บไปก็ไรประโยชน์อะไรประมาณเนี้ยคือมันทำอะไรได้บ้างพี่ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไป ประสานแล้วก็ใช้ไปนะครับ มันก็เพิ่มค่า status ให้เรานะครับ จริงๆแล้วมันต้องใช้เยอะถึงจะเห็นผลนะครับ แต่ว่าถ้ามีน้อยๆเนี่ยก็พอช่วยได้นิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้แบบเทพขนาดนั้นนะครับ ต้องมีเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากว่าจะเทพได้สุลต่านนี่เติมกันไปเท่าไหร่แล้วทุกคนนะ ตอนนี้น่าจะทะลุ 20,000 30,000 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ก็กำลังทำตัวที่จะสู้กับพวกสุลต่านอยู่นะมันค่อนข้างตึงนะครับ ไป map ข้ามตอนไหนก็โดนเปิดหน้าตลอดเลยทุกคนนะ พี่ก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดใครหรอก แต่ว่าเขาเปิดมาก่อนนะ พี่ก็ต้องอัดคืนนะทุกคนนะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย